รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี 5 ประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 สนับสนุนการพัฒนาเด็กไทยโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการกบนอกกะลาเทปพิเศษค่ะ กบจูเนียร์ปี 5 ประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 โครงการที่ให้น้องๆทั่วประเทศไทยได้มีโอกาสผลิตสารคดี เพื่อที่จะบอกเล่าความพร้อมของประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นผลงานของน้องๆจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่บอกเล่าความพร้อมของประเทศไทยผ่านผลไม้อันเลื่องชื่อของภาคเหนือนั่นูก็คือลำไยนั่นเองค่ะ
ตัวอายคนนี้เป็นบ่าวละป น เมืองเก่าเมืองบุญ เมืองหลิปุนใจ เมืองน้ำใจ เมืองลำไย
ในตำนานเมืองหริภุญชัยแล้ว จังหวัดลำพูนบ้านผมยังเต็มไปด้วยวิถีของการเกษตร ก็อย่างที่ทราบกันดี ลำไยครับ เดี๋ยวนี้ลำไยมีหลายพันธุ์ครับ แต่พันธุ์ที่นิยมปลูกมากที่สุดคือพันธุ์อีดอ เพราะให้ผลผลิตเร็ว มีลักษณะผลค่อนข้างกลม แป้น ผิวเปลือกสีน้ำตาล เนื้อในหนา สีขาวขุ่น รสชาติหอมหวาน เป็นพันธุ์ที่นิยมของตลาดครับ สำหรับผลผลิตใน 8 จังหวัดภาคเหนือ เมื่อปี 2555 ที่ผ่านมา มีผลผลิตทั้งหมดประมาณ 600,000 กว่าตัน และก็ได้ส่งออกลำไยสด ลำไยอบแห้ง ลำไยบรรจุกระป๋อง และลำไยแช่แข็ง อย่างคู่ค้าที่สำคัญก็จะมีประเทศจีน อินโดนีเซีย เวียดนาม และอีกหลายประเทศเลยครับ คนทางภาคเหนือเรียกลำไยว่าบะลำไย มีอายุหลายพันปีแล้วครับ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกมากของประเทศจีน ชาวจีนปลูกเพื่อเป็นยาบำรุง มีสรรพคุณมากมาย ก็เลยเรียกกันว่าแก้วตามังกร เพราะคนจีนเชื่อว่าผู้ที่ได้กินลำไยจะมีพลังธาตุไฟเพิ่ม เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าใครก็ตามที่ได้กินลำไยลำพูนนั้น คือคนที่ได้กินลำไยที่ดีที่สุดในโลก
ที่หนองช้างคืนเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดลำไยพันธุ์อีดอเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลก ก็จึงได้ขึ้นชื่อว่าพันธุ์ลำไยพันธุ์ที่ดีที่สุดมาจากต้นนี้ สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในตำบลหนองช้างคืนว่าทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีลำไยปลูกเหมือนกันหมดทุกบ้าน
หลายๆคนจะรู้หรือเปล่าว่าผมเป็นผลไม้มหัศจรรย์ ความพิเศษของผมไม่ได้มีแค่ความหวานเท่านั้นนะ แต่ทุกส่วนของผมมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ใช้รากของผมแก้สตรีตกขาว ลำต้นใช้ทำฟืนและประดับตกแต่ง ดอกของผมเป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับหนอง ใบใช้ทำปุ๋ยเป็นยาสมุนไพร เปลือกผลใช้แก้อาการปวดหัว เนื้อหุ้มเมล็ดนำมาต้มกิน บำรุงร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย แก้โรคหัวใจ ส่วนเมล็ดเล็กๆของผม ผ่านการพิสูจน์โดยนักวิจัยไทยว่า มีสารอีลาจิก ซึ่งมีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่ แล้วยังสามารถลดการเสื่อมสลายของกระดูก เรียกได้ว่าเป็นผลไม้สารพัดประโยชน์เลยครับ
และเมื่อได้เห็นผลผลิตลำไยที่มากมายอย่างนี้แล้วนะครับ วันนี้ครับลำไยไทยกำลังลุกคืบไปจับจองพื้นที่ตลาดต่างๆทั่วโลก ด้วยการสร้างและตอกย้ำว่าลำไยไทยเป็นผลไม้มหัศจรรย์ที่มีคุณค่าทางยา และเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ ซึ่งหากมองย้อนกลับไปในอดีตนั้นลำไยไทยก็มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่แปรรูปผลผลิตลำไยไทยได้อย่างหลากหลาย รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญจากหลายสถาบัน หลายสาขา ทุกภาคส่วนที่พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้แก่ชาวสวนผู้ปลูกลำไยครับ เพราะลำไยไทยนอกจากจะเป็นพืชวัฒนธรรม นอกจากจะมีความอร่อย คุณค่าทางโภชนาการสูง และยังมีคุณค่าต่อสิ่งแวดล้อม คุณค่าทางเศรษฐกิจของตลาดผลไม้ เพื่อให้ลำไยไทยก้าวไกลไปทั่วโลก
โอ้โห เห็นผลงานของน้องๆ แล้วอยากรับประทานลำไยเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ผลงานของน้องๆทำให้เราได้รู้ว่าลำไยเนี่ยมีประโยชน์ตลอดทั้งต้นเลยนะคะ ต้องขอบคุณน้องๆนะคะ ที่บอกเล่าเรื่องราวแบบนี้ ให้เราได้ตระหนักถึงสิ่งที่เรามีอยู่ในประเทศไทยค่ะ ผลงานในวันนี้ก็ว่าประทับใจแล้วใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะได้ยังมีผลงานที่น่าประทับใจแบบนี้ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันเช่นเคยค่ะ แต่จะเป็นผลงานของใครต้องติดตามวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ